สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผม คือผมเองนะครับวันนี้มาอยู่ที่สวนแก้วเจ้าจอมนะ ก็คือผมซื้อต้นไม้ชนิดนี้ไว้จะเอาไปปลูกที่บ้านสวนนะครับ แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่ผมต้องมารับต้นไม้ละก็คือ จองไว้4ต้นนะครับเป็นสวนแก้วเจ้าจอมของ จังหวัดชัยนาทบ้านผมเองนะเดี๋ยวขับรถมาประมาณสัก30 กว่าโลนะครับ ที่นี่เขาปลูกเป็นสวนเลยนะครับนี่ครับต้นเล็กๆแต่ต้นใหญ่นี่ก็หลักพันนะ อันนี้ต้นนี้ที่ผม สั่งซื้อไว้จองไว้2 เดือนเกือบ2 เดือนนะต้นนี้นะครับปลูกแบบโบแดงไว้ แก้วเจ้าจอมนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สวยงามนะครับ
ไปไม่ได้ที่บ้านจะมาตักทางนั้น
อันนี้ขอไม้ไปด้วยได้ไหมครับ อ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปค้ำที่นู่นไม่มีที่ค้ำขอบคุณมากครับ แต่ละต้นจะไม่มีต้นค้ำสวยมากนะครับ นี่คนติดตามมาด้วยโอ้โหน้องสาวผมเองนะ
ต้นมันเล็กกว่าใบ
นี่ครับคนดูเยอะ
ใบมันเยอะมันจะทานไม่ไหว
ครับ นี่คือต้นที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวจะเอาไปแบบนี้เลย4 ต้นนะ ต้นสูง2 เมตรกว่าๆนะ อีกต้นหนึ่งคือต้นนี้นะ อันนี้สูง2 เมตรกว่านะไซส์นี้ก็ กำลังสวยนะครับที่นี่ก็ปลูกเยอะมากๆนะปลูก จำหน่ายให้ผู้ที่ต้องการต้นไม้ไปประดับบ้านนะ
ต้นจะโจ๊ะเลยนะ
ครับ โจ๊ะเลยนะ
โจ๊ะเลยเป็นชัดเลยอ่ะ
ครับ เขาขายไหมเนี่ย
เขามาให้หลานเขาแล้วหลานเขาจองแล้ว
โอ้โห
นะ งานไปหมดเลยนะ
สุดยอดจริงๆ
เสียใจจอดผูกไปนอนไม่ได้ทีนี้
โอเค
โยกก็จะตายเลย
สวยจริงๆนะ
พวกผู้ที่ว่านะโหใบร่วงเต็มสนามข้างล่าง
เดี๋ยวนี้มันมีอันนั้นอีกแล้วนะ
นี่ยังไม่มีเรื่องพอเราไม่ตัดแต่งกิ่ง
เยอะมากๆนะ
พันใหม่มาเยอะนะ8 ใบ ได้ไหม
โอเค
จะโดนหักกิ่งหัก
อีกต้นคือต้นนี้นะครับ เดี๋ยว ดูวิธีการเขานะ วิธีการห่อต้นไม้ของเขานะครับ
ไม่เหมือนเราสั่งมาก่อน นี่ตัดแล้วปลูกเลย
มีการห่อต้นไม้ของเขา ปึ๊บ
ไอ้ผู้ไอ้แมว ไอ้แมว
ได้เลย
แมวก็พอนะ
เดี๋ยวนี้ได้ละวันแล้วปลูกได้แล้ว จะค่อยกรีด
อันนี้ไปตั้งกี่วันปลูกได้ครับผม
จ้าปลูกได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ลากแก่แล้วแน่
ครับครับได้ครับ
ได้เลย มันต้องค่าเสียค่าในหน้าอีกวะเนี่ย มึงจะเอาอะไร
ต้องเสียค่าในหน้าเนี่ยถ้าไม่ได้ตายนะไม่ได้มาหรอกนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
อ่ะเอาเลย
ต้องค่าในหน้าโอ้โหเดี๋ยวปวดขาว
เอาอะไรมึง
หายฮะ
กาแฟกระป๋องเดียวยังรู้ในหน้าอย่างมึงเนี่ย
ขอบคุณมากครับโอ้โห
เอากาแฟเขียว
นี่
โหนี่แตกเลยนะเริ่มแตกไป
ครับ มัดตุ่มนะ
ใคร มึงอะ
ตัดไปเสียดาย
ก็ไม่ตอนเลยล่ะ ตอน
นี่คือวิธีการเอาต้น ค้ำมาอย่างนี้เลยนะครับ ผูกข้างบนนะ
เอ็นไป ว่าต้องเอ็นด้วยกัน
อีกต้นนะครับ
เดี๋ยวเขาเอาให้
1,300นั่งไม่รู้ว่าเขาตกลงกันทุกคน กูก็ลืมแล้ว ก็เห็นโทรไปบอกมาเอาได้แล้วก็เขาก็รถเอาทับไม่ว่าง
เอายาวมาไงจ้า
เห็นจะแก้กล้วยใครตัดกระเบื้อง
นี่
กำลังเครียดหลานไม่สบาย
แม่ไม่มาเลยนะ
มาวันที่10 มาได้หายท่า
นี่ครับ ยอด
ถ้าน้ำไม่มาเนี่ยชิบหายกูจะใช้เงินก็ใช้ไม่ได้ยาวมามาแล้วติด
เมื่อวานเขามาเมื่อวานนะ
อันนี้คือการพิการเอา
แล้ว ไม่เก็บมันติดมาอยู่ไอ้ชิบหายยาวมาจะได้เก็บ
รื้อไม้ออกนะครับเพราะว่าต้องดามไว้เพราะต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้แบบ
ยาวมัน น้ำสิ
ถ้าโดนลมแล้วสามารถ
หวาน
หักได้นะครับเกิดความเสียหายฉะนั้นก็ต้องใช้ไม้ค้ำผูกไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยผูกไว้เป็นสวนแบบนี้เลยนะครับ
แม่เขา
ผูกเยอะมากๆนะครับ โอ้โห ผ่าน เยอะมากๆนะครับนี่กำลังลงใหม่แล้ว ชุดนั้นชุดที่โตเท่านี้ขายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ โอ้เสียดาย ต้นใหญ่ดีซะด้วยเป็นฉัตรเลยเนี่ยใบเยอะมาก นี่เขาเรียบร้อยไปแล้วนะ เสียดายนะ เสียดายเสียดาย ก็อย่างที่บอกคือ ที่นี่ทำสวนแก้วเจ้าจอมจำหน่าย คือไว้สำหรับประดับบ้านนะครับประดับสวนนะ ก็ มาหาซื้อไว้4 ต้นนะไปปลูกที่บ้านสวนนะครับ ไซส์ใหญ่2 เมตรกว่านะครับสูงแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะ ขนไปยังไงนะครับ
อ๋อทันใช่ไหม
นี่ครับเขากำลังขนตัดกันนะครับ นี่ขนกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ยอดจริงๆรากเยอะนะครับนี่
มันเลยกำหนดเลยรากมันเหลืองเนี่ย
อ๋อครับ
เกิน
อ๋อเกินใช่ไหมครับ
ปลูกได้เลยนะเนี่ย
ผมหลักก็ว่าปลูกว่าเอาไปปลูกอะ20 วันเนี่ยพอดี
อืมครับ
เพราะไอ้เนี่ยมันจะน็อกหน่อยเนี่ยใบมันจะร่วงหน่อยเนี่ยเพราะมันลงหากินเลยอะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะ เหลืองหน่อยเนี่ย
ครับ ต้องใช้อะไรเพิ่มไหมครับปุ๋ยเปื่อยมีไหม
ไม่ต้องอะ
ไม่ต้องให้
ครับนู่นให้มันเป็นแตกยอดอะประมาณ เดือนหรือ2 เดือนแล้วค่อยใส่ปุ๋ย
อ๋อครับครับ
น้ำก็ลด2 วันแรก แล้วทีนี้ก็เว้น อาทิตย์หนึ่งลดเที่ยว
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งลดเที่ยว
เขาไม่ชอบน้ำเหรอครับ
ไม่ชอบไม่ชอบชอบน้ำอย่ามันแหยะมันเน่า
ถ้าฝนตกอะค่ะ ถ้าฝน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พออาทิตย์นึงอะ ลดตอนใหม่ๆเนี่ยลดสัก2 วัน ลด
ครับ
ไม่ต้องมากเอาพอเปียกๆทุบเนี่ยชุ่มเฉยๆแล้วก็
อ๋อโอเค
ไม่ต้องให้มันน้ำมันขังอะ
ครับ ครับ
ถ้าน้ำมันขังมันไม่ชอบไอ้พวกนี้
ครับ
แต่ต้นนั้นชอบน้ำนี่ที่ตาลปลูก
คนเชียร์มาเยอะช่วยกันเชียร์เยอะแยะนะครับ
นี่มันไม่ชอบ
รักจำกับน้ำ ทำงาน
นี่มันชอบ
สองต้นนะ นางก็ชอบอ๋ออันนั้นล่ำทำนะ
แห้งๆ
ลำซำชอบน้ำครับ
อะไรนะที่มันนั้นเขาได้เป็นล้าน
น้ำไม่รู้แปดแปดอะไร
ฟองชมพูเนี่ย
พวงชมพู ครับ
ดอกมันมีดอกไหม
ดอกสวยครับสวยมาก
ตามต้นก็ให้มันรอด
สวยระยะเลย
หายขาไม้ค่ะ
ได้เขา
ฮะ
ล้านนะคะ
ต้นดินปลูก
อืม
สุดยอด
ปลูกตรงนั้นนะที่เราเลี้ยวมานะยังว่าเขาปลูกต้นอะไรวะเขาเอาตะไคร้ออกแล้วเขาเอาอันนี้มาปลูก วังชมพู
สวนใหญ่มากๆนะครับ
ข้ามเราเลี้ยวลงจากถนนใหญ่
โอเคก็เดี๋ยวก่อนนี้ก็เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง
มา
ยอดเลยนะ
รอไม้ดิ
คือหนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะ
ดูต้นละมุน
มาข้าวว่าทำมาว่าก็จะได้ผลสวยๆไปนะ
ในตาโต
มาแล้วครับเจ้าหน้าที่
พอหลายต้นเขาก็มึงเนี่ย
คือเจ้าของนะครับนี่เจ้าของสวน
ดามต้องมีไม้ดาม
เหลือสัก 20 ต้นก็อ้วกเหมือนกัน
<laughs> เจ้าของสวนนะครับ
ซื้อไม้เลยดาม
ฮะ
ไม้มัด
สวนแบบนี้เลยครับ
ปลูกก็ต้องดาม
ทางมัน ต้องทำ
ก็หลายตังค์ ที่นี่ทำเป็นสวนนะครับเนี่ย
ลืมตกมา
เดี๋ยวรอ
ไปบาททำ
อันนี้เริ่มเต็มแล้ว4 ต้น
แค่มันปลูกได้
ได้ไหมครับ
ห้อยอ่ะ
ได้ ปลูกหญ้าเขาปลูกต้นไม้กันปลูกหญ้าค่ะ
ลงขายหญ้าให้งัวให้ควายกินบ้านอ่ะ
เอาหัว
ยาวใช่ไหม
ว่าเอาซื้อควายมาปลูกแม่
เลี้ยงวัว ตัว
โอ้ ยื่นยาว2 เมตรอะนี่ครับ
ขายสักที่เยอะเยอะที่หายดูแลปวดหัว แม่มันก็ส่งงานนี่หัวแล้ว
จัดที่ก่อนขั้นตอนจัดที่
ยกมานะจะยกยกขึ้น
อันนี้อาจจะ
ไม่ห่างเอาเชือก รวบ เนี่ยเชือกรถพอแล้ว
อันนี้ให้ไม้ไปด้วยนะครับไม้ไปค้ำแบบนั้นนะ
ล้อม รถรอบยังไม่หมดเลยเชือก มันมาให้เราสาม
แก้วเจ้าจอมนะครับนี่
ที่ผายมัดไม่หายใช่เลย ดังเอสเลยนะ ไอ้ที่ผายถ้าไปผูกคอตายนะมึงไม่ต้องกลัวเลยคนนั้นจะฟื้นนะ
โอ้โหมันยิ่งโตยิ่งสวย มันยิ่งใหญ่ยิ่งสวยอะ
เนี่ยนะฮะ
ต้นระดับวันนั้นเอามาต้นหนึ่ง25,000โอ้โหโคตรสวย
เหรอ
เขาว่ามันตักวันนั้นนะต่ำหน่อย มันต่ำ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นการวัด ขึ้นรถครับเตรียมไปบ้านสวนผมนะ นี่ครับ มัดอย่างดีเลยนะนี่นะ เดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านสวนแล้วทีนี้เราก็เดี๋ยวมาลงปลูกกันเลยนะครับ ตอนนี้คือต้นที่ปลูกต้นแรกไปแล้วนะนี่ครับช่วยกันปลูกนะ
อันนี้มาสำหรับเชื่อมนกเรามา
นี่คือต้นแก้วเจ้าจอมนะครับแก้วเจ้าจอมนะครับ
ก็เดี๋ยว
ก็
ถ้ากินแล้วถ้ากินไม่หมดก็
แปลมา4ต้นตามที่นั้นเลยครับ
ไป พอไป
เดี๋ยวผมจะลงคลิปยาวไว้นะครับคลิปยาวให้ชมนะ
จริง
นี่คือนี่นะ ต้องค้ำแบบนี้นะ
หนีบ้าง
คือต้องค้ำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า
เขาไม่รู้หรอก
คือมันเป็นไม้ที่แบบไม่มีรากแก้ว รากแก้วยาวตั้งแต่แรกเป็นรากฝอยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย
จะปลูกเรียงกันไปเลยไง
ต้องจับต้องเรียงเลยแบบนี้นะ
อ๋อเริ่มตอนเช้าเหรอ
ครับ
เริ่มตอนเช้าอ่ะ
นะ โอเคนะก็เดี๋ยว ทำสักพักเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะ แป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็คือการพันข้างล่างสำคัญนะเพราะว่า คือเขาจะต้องมีการค้ำแบบนี้3อันนะครับให้เป็นกอไม้พองเสือแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะได้ทรงประมาณนี้นะครับ
เขาจะไอ้นี่ไหมก็ของในตู้เย็นก็กินไปที่เขาจะ
จะได้ทรงประมาณนี้ นะ เนี่ยครับ
เขาไม่ไปหา
ก็ ผมสูง180นะหัวยังไม่ถึงชั้นล่างสุดเลยนะ แต่ความเป็นร่มเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่า สวยมากนะครับ เข้ากับบ้านมากนะครับนี่ เจ้าหน้าที่ปลูกช่วยกันปลูกนะ เดี๋ยวตอกหลักอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูต้นต่อไปด้วยกัน นี่คือต้นแรกนะถือว่าโอเคมาดีแล้ว ปลูกหน้าบ้านนะนี่หน้าบ้านนะครับ โอเค